โอ้ย ดอกใหญ่เติบ เดี๋ยวดอกหนึ่งดอกบักใหญ่ สอง หลาย มื้อนี้ยายบ้านดุง บ้านดุงอุดรธานี ยายสิพามาเก็บเห็ดเผิ้งทาม เห็ดเผิ้งทามก็คือเห็ดตับเต่า ภาษาไทยเขาเอิ้นว่าเห็ดตับเต่า นี่ป่าเห็ดเผิ้งทามสิเป็นจั่งซี้ล่ะ มาลุ้นกันเบิ่งว่าเมื่อวานเมื่อก่อนยายเอาเมือมีแต่ดอกเฒ่าๆหลายๆ มื้อนี้มาส่องเบิ่งก่อน มื้อนี้มาสวย สิยังซ้ำบ่บุ เฮาเพิ่นมาเก็บเอาเบิดละบุญ มาลุ้นกันเบิ่งซะก่อนพี่น้อง มื้อนี้คันได้ดอกเฒ่าก็สิเอาอยู่ ไปเฮ็ดเสื้อต่ออีก มันได้จักหน่อย ตื่มกัน โอ้ ดินคือทรงแห้งๆ คือมีบ่น้อ มื้อนี้ได้เห็ดบ่น้อ ดอกเฒ่า ดอกนั้นก็บ่เอาดอก จ่งไว้เฮ็ดพันธุ์ในป่าซะ พุ้นดอกหนึ่งพี่น้อง เห็นบ่ ดอกเฒ่า โอ้ย บ่เอาดอก เอาไว้เฮ็ดเสื้อซะ ป่าที่แรกฮอดบ่ได้เห็ดจักดอกพี่น้อง ได้เห็ดเฒ่าดอกหนึ่ง ยายสิเข้ามาเบิ่งป่านี่ มันอยากวายแด่แล้ว มันเฒ่าแล้ว เห็ดก็ได้ ส่องมันก่อน เอา พ้ออยู่ตัวดอกหนึ่ง อุ้ย บ่ได้ตัดขายาก ขนาดมาบ่ายๆ ยังบ่อยากเหลียวเห็นดอกเห็ดอยู่ยาย โอ้ พี้เด้ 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 เห็นแล้ว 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 ดอกหนึ่งแล้ว โอ้ สองดอกอยู่ริมคลอง พุ้นดอกหนึ่ง ไปสิโค้งไปเอาทางนั้น ค่อยสิได้ สามดอก สุนัขก็มานำสองสามตัว เอาเห็ดใส่กะต่าให้นำแด่นี่ ดำ ได้เคียงออกไปโลด บ่มุนดอก มันอันบ่เฒ่า เอาเห็ดเฒ่านี่ไปเห็ดเสือจักดอกก่อน เป็นดอกหนุ่มๆอยู่ตะฝั่งห้วยดอกหนึ่ง โอ้ ได้อยู่พี่น้องดอกหนึ่ง ดอกนี้ยังหนุ่มๆอยู่ โดนจังพ้อเทื่อนึงดอกหนุ่มๆซ้ำ โอ้ พี่สองสามดอกนี่ เดี๋ยวยายสิพาคานหมอบเข้ามาเอา นี่มันสิจับอยู่นำเหง้าหูลิงจังซี้พี่น้อง นำตะฝั่งคลอง คลองนายายนี่ล่ะ โอ้ย ดอกใหญ่เติบ ฝั่งนี้ได้สี่ดอก ตาบ่ดีบ่อยากเห็นเด้ มันอยู่ใต้ฮากไม้จังซี้ ถอนไว้ซะก่อนจั่งตัดขา โอ้ย โอ้ย หม่องนี้มีสี่ดอกพี่น้อง สองดอกหนึ่ง สองดอกหนึ่ง โอ้ย เดี๋ยว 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 ถ่ายดูซะก่อน โอ้ย กำลังเป็นตาฮัก วางไว้ก่อน หม่องนี้มีหกดอก เกือบน้ำท่วม แม่ ดอกบักใหญ่เกือบน้ำท่วม น้ำคลอง เห็ดมากองไว้แล้วยายก็สิปาดขาใส่กะต่า สอง สาม อันนี้เอาไปเฮ็ดเสื่อบ่ปาด สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 ดอก เห็ดอยู่หม่องนี้ได้ 24 ดอก ได้หมู่หนึ่ง หลาย ไปทั้งว่าหมู่ 24 ดอกหมู่หนึ่ง แต่ยายเก็บเห็ดเผิ้งทามมานี่ยายก็บ่เคยพ้อจักเทื่อ เฮาก็เห็น เฮาก็ได้เทื่อเดียวนี่ล่ะ เขามาในหม่องนี่รถได้เห็นซ้ำ ทางพุ้นมันเฒ่าเบิด มันบ่ได้ มันเซาออกแล้ว หม่องนี้มันสีลุ่มๆ มันเลยมี ย่างมาพ้อดอกนมอีกดอกหนึ่ง เกิดมันยายเหยียบอยู่ใกล้ๆ ใกล้หนทาง ไว้ก่อน ตาไปก่อน เดี๋ยวเขาตัดขา ทรงนี้คือบ่ใครมี บ่เจอทางเขาที่แรก เดี๋ยวดอกหนึ่ง ดอกบักใหญ่ ตาก่อน ดอกนั่นเถาไว้เสือซะ เถาแล้ว โอ้ย ที่ได้ดอกหนึ่ง ได้ประมาณคักมื้อนี้ อ่อนซ้อนเด้ เนี่ย ดอกเบ้อเร่อเลย ใส่กระตาไว้ก่อน เดี๋ยวไปตัดขาทีหลัง พร้อมหมู่ หาหมู่ใส่กัน ดอกยังไม่เห็ดเสือนำกันพี่น้อง ขาเพิ่นก็ไว้นี่แหละ แต่ดอกมันก็ได้ โอ้ย ดอกสะอ่อนได้สปอคือสิหลายแฮง เมื่อดอกหนึ่ง ลงไว้อยู่ซุ่มหนึ่ง เด้ ดอกน้อยๆ ดอกนี้ เขามาบ่เห็นเท่าน้องบางหัน ไกลไปไกลมาสองรอบแล้ว ดอกนั้นจงไว้เฮ็ดเสื้อ ดอกนี้ส่งกินได้บ่น้อ กินบ่ได้ก็สิมาเฮ็ดเชื้อ โอ้ย หม่องนี่พี่น้อง เฒ่า นี่แต่ดอกใหญ่ๆ พุ้นน่ะ โอ้ย สี่ห้าดอก ยายก็สิปล่อยไว้กับนี่แหละ ให้มันเป็นเชื้ออยู่ในนี้ อันนี้ก็มาพ้ออีกดอกหนึ่ง เพิ่นหยุมเอาฮากไม้ ดึงขึ้นไปดังตก ปาดขาใส่กะต่าก่อน เก็บมาได้หลายๆ ดอกก็มารวมใส่กัน ดอกนี่ดอกใหญ่ๆ ดอกหนุ่มได้เจ็ดดอก เก็บมารวมกันได้เจ็ดดอกอีก อันนี้สิเอาไว้เฮ็ดเชื้อ เดี๋ยวเขาเอาใส่ตาเอาไว้ทางออก วางไว้ทางออกซะก่อนค่อยจังสิเห็น ไปเฝ้าใส่ตา บ่เทื่อได้ดอกหนุ่มมาหลาย โอ้ ดอกเฒ่า อันนี้ก็เฒ่าสองสามดอกอยู่ทางใต้ บ่เอา เอาไว้หั่น มื้อนี้ก็สรุปผลงานของยาย ยายเก็บเห็ดได้หลายเติบอยู่ เคิ่งกะต่าพุ้นละ อันนี้ดอกเฒ่าสองสามดอกจะไว้เฮ็ดเชื้อ นี่ซุมนี้มีแต่ดอกหนุ่ม มีดอกเฒ่าดอกเดียวเท่านี้ นี่สิเมือซะก่อน ฮ้อนแล้ว เมื่อย ขอจบเท่านี้เด้อพี่น้อง